ยูทูบเบอร์ทุกคนสู้ๆบางคนก็เลิกไปแล้วบางคนก็เริ่ม คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าไม่ลองไม่รู้ สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ แม่เพ็ญออกมาเดินนะคะกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย เดี๋ยวนนาฬิกาโอ้โห1 2 3 4 ชั่วโมง แม่เพ็ญออกมาเดิน4 ชั่วโมงค่ะทุกคน เดินจากบ้าน ข้ามฝั่งแม่น้ำที่เห็นอยู่ด้านหลังค่ะแต่ว่าอยู่ในเมืองที่แม่เพ็ญอยู่นะคะข้ามฝั่งแม่น้ำแล้วขึ้นไปบนชายเขาฝั่งนู้น แล้วก็เดินเลาะแม่น้ำมานะคะ มาที่แคมปิ้งที่เขา เช่า หรือว่าบ้านนอน แล้วก็เดินมาที่นี่ แม่เพ็ญเดินเดินเดิน3 ชั่วโมงค่ะวันนี้ ที่เดินนะเดินอะไรไม่เดิน เดินไปหาผักค่ะไปหาผักกูดฝั่งนู้น แต่นี้ผักกูดมันไม่มีคลิปที่จะลงเพราะว่าที่ประเทศอื่นนั้นเขามีผัก นะ มีผักแล้วก็แถมยังมีเห็ดด้วยนะลง เขามีคลิปผักคลิปเห็ดแล้วแต่ว่าแม่เพ็ญยังไม่มี แม่เพ็ญก็เลยเดินไปดูผักกูดฝั่งโน้นนะคะ ไปดูผักกูดฝั่งโน้นได้มานิดเดียว ได้ ส่วนหนึ่ง เป็นผักที่ ไม่อ้วนนะคะมันจะผอมๆหน่อย ไอ้ที่งามๆน่ะมันเข้าไปเก็บไม่ได้มันอยู่ในรั้วฝั่งด้านในเป็นของสาธารณะ คือฝั่งโน้นน่ะมันจะมี เป็นทางรถไฟ เขาห้ามให้คุณเข้ามันเป็นทางรถไฟนะคะ ทีนี้เขาก็เลยล้อมมาไว้ แม่เพ็ญก็ได้เก็บข้างนอกมา ได้ทำคลิปมาฝากเพื่อนๆนิดนึงนะคะเป็นคลิปเก็บผักกูด <laughs> ตลกมากเลยแล้วก็แม่เพ็ญจะเดินมาฝั่งนี้นะคะ กำลังเดินกลับนะคะตอนนี้ เดินมาโอ้โหใช้เวลานานมากเลย เดินมาเรื่อยๆ ตอนแรกอะปวดเข่าคิดว่าจะเดินไม่ได้เดินไปเดินมารู้สึกว่าดีขึ้น มันดีขึ้นแต่ว่ามันก็เมื่อยนะ เดินเยอะกว่าไปตีกอล์ฟอีกไปตีกอล์ฟยังเดินเวลาจำกัด รีบตีรีบเสร็จ การที่จะหาคลิปอะมันก็ไม่ง่ายเสมอไปนะคะเพื่อนๆทุกคน หาคลิปไม่ยากมากเลยนะ เพราะว่า บางที่นะไม่มีผักเลย บางที่ไม่มีเห็ดเลยไม่มีให้เก็บไม่มีให้ถ่ายบางคนอ่ะ เขาอยู่สถานที่ที่ไม่มีผัก ไม่มีผักแล้วก็ไม่มีเห็ดเลย มีอยู่ปีหนึ่งปีแรกๆอ่ะมี น้องเขาทักมาทาง Facebook ค่ะ เขาบอกว่าเขาอยากจะซื้อแม่เพ็ญบอกว่าไม่ต้องซื้อหรอก เพราะว่าแม่เพ็ญเก็บมาจากป่าแล้วก็ไม่ขายด้วย ไม่ขายแล้วก็ จะให้ฟรี แล้วก็แม่เพ็ญส่งฟรีถึงบ้านทุกคนเลยค่ะปีแรกๆอะนะเพราะว่ามันมีเวลาแรกๆอะคือไปเก็บมาแล้วก็แจกค่ะ แจกทุกคนเลยเพราะว่ามันกินไม่ไหวกินคนเดียวกินไม่ไหว ก็เลยคือเวลาเก็บน้ำมันมือ แล้วมันก็หยุดไม่ได้มันมือมากเลย ยิ่งเข้าไปลึกๆนะคะขาออกอะ ขาออกมาด้วยเก็บมาด้วย เต็มกำมือเต็มแล้วก็เต็มอีกก็เลย เยอะมันเยอะก็เลยเอาไปฝากเพื่อนๆเอาไปให้เพื่อนๆแบ่งปันทานด้วยค่ะ มีน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าให้ส่งมาให้หน่อยเพราะเขาอยู่ไกลมากเลย แม่เพ็ญก็ส่งนะคะแพ็คส่ง เพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่มีเลยกระเทียมป่าบ้านเขาอะ แล้วแม่เพ็ญแพ็คส่งแล้วพอไปถึงน่ะ โหยมันไปค้างอยู่ยังไงก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นผักเนาะ ทีนี้พอไปถึงเขาแล้วมันเหี่ยว แล้วมันเริ่มเน่าอ่ะ เนาะก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มเน่าได้ไงมันอาจจะร้อนมันอยู่ในแพ็คแล้วมันร้อน ทีนี้แม่เพ็ญสงสาร สงสาร ก็เลยขับรถเอาไปส่งเขา เพราะว่าแม่เพ็ญติดต่อเขาไปบอกว่า แม่เพ็ญเอาแต่ค่าส่ง อันแรกอะฮะแล้วเขาก็ไม่จ่าย ค่าผักเพราะว่ามันเป็นของฟรีแล้วก็เลยไม่เอาจากเขา แม่เพ็ญบอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บมาใหม่แล้วจะถอนรากมาให้ ก็เลยไปเก็บค่ะ ไปเก็บผักแล้วก็ถอนรากขุดดินมาด้วยนะคะขุดดินมาให้มันชื้นแล้วก็ห่อกระดาษหนังสือพิมพ์แล้วก็ใส่ถุง เอาไปให้เขาถึงบ้านเลยขับรถไปไกลเหมือนกันพอดีมีลูกสาวนั่งไปด้วย ปีแรกๆอะค่ะมีลูกสาวนั่งไปด้วยถ้าไปคนเดียวแม่เพ็ญก็คงไม่กล้าไปเพราะมันไกลมากถือว่าขับรถเล่นตอนนั้นแม่เพ็ญไม่ได้ขับรถนานเลยก็เลยอยากจะขับรถแล้วคุณลุงก็เพิ่งซื้อรถ ใหม่ <laughs> ตอนนั้นยังไม่ได้ย้ายไปหาแกยังไม่ได้อยู่กับแก ก็เลย ขับรถไปกับลูกสาวเอาไปฝากเขาถึงบ้านเลยเป็นกระเทียมป่านะคะปีนี้แม่เพ็ญก็ไปเก็บแค่ครั้งเดียวเองนี่แหละค่ะการทำคลิปนะมันไม่ง่ายนะวันนี้แม่เพ็ญเดินเดินเยอะมากเลยเดินจนเมื่อยเลย คุณลุงก็โทรหานะถามว่าอยู่ที่ไหนแม่เพ็ญบอกว่าอยู่ตรงนั้นตรงนี้เขาบอกว่าโอ้โห แกบอกว่าโอ้โห เดินไกลมากเลยก็ว่าอย่างนั้นใช่เดินไกล <laughs> เนี่ยค่ะเดินหาคลิปนะคะทุกคน แม่เพ็ญเดินหาคลิปโอ้ย เนี่ย แล้วแทนที่จะเอาเวลาไปตอบเพื่อนๆนะคะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่ เขียนคอมเมนต์มายังไม่ได้ไปตอบเขาเลย เดี๋ยวกลับไปบ้านเนี่ยพอมีเวลาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยเพราะว่านี่ก็เย็นแล้ว เย็นแล้วเนี่ยกว่าจะถึงบ้านก็อีกนานนะเนี่ยอยู่ไกลจากบ้านมากเลยอีกนานกว่าจะถึงบ้าน ดูซิว่ามันดึกไหม ถ้ามันดึกนะก็ทำธุระทำนั่นทำนี่เดี๋ยวก็มืดแล้วทีเนี้ย มืดทีนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วดูตะกร้าแม่เพ็ญ ตะกร้าก็ได้บ้าง ได้นิดหน่อยค่ะ ส่วนในถุงนั้นก็ ถุงแม่เพ็ญจะเอาไปใส่กระเทียม จะไปใส่กระเทียมเดี๋ยวให้ดูนะ อันนี้ก็ นี่ โอ้ยมันมองไม่เห็น โอเคไป เดินไปด้วยกัน ถุงกระเทียมจะไปเก็บกระเทียมเห็นหย่อมหย่อมหนึ่ง กะว่าจะเก็บ ไม่เก็บเพราะว่า มันเล็กอยู่ก็เลยไม่เอาอายคนมันอยู่ข้างทาง ไม่รู้มีคนเขารู้หรือเปล่าไม่รู้แต่แม่เพ็ญรู้ไปเก็บทุกปี ไม่ใช่ทุกปี2 ปีละ2 ปี <laughs> นี่แหละค่ะทุกคนวิ่งหาคลิปนะคะ หาคลิปหาคลิปหาคลิปมาฝากเพื่อนๆมันไม่ง่าย แม่เพ็ญก็มาบอกสถานการณ์ว่าการหาคลิปเนี่ยมันไม่ง่ายนะคะที่อื่นอ่ะเขาลงทั้งผักลงทั้งเห็ด แต่ว่าแม่เพ็ญยังไม่ได้ลงอะไรลงแต่ ผักกูดกับกระเทียมไปรอบเดียว เดี๋ยว โอกาสหน้าแม่เพ็ญก็จะมาใหม่มาดูใหม่นะคะ ว่าผักมันขึ้นหรือยังเดินเยอะมากเลยก็ถือว่า ยังไงก็เดินเป็นการเดินออกกำลังกายได้สุขภาพด้วย ได้ออกมาข้างนอกแต่มันก็กินเวลาอยู่ <laughs> นี่แหละโอเคค่ะเพื่อนๆทุกคน สู้ๆนะ ยูทูบเบอร์ทุกคนสู้ๆบางคนก็เลิกไปแล้วบางคนก็เริ่ม คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าไม่ลองไม่รู้โอเคค่ะเพื่อนๆทุกคนยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามชมคลิปแม่เพ็ญด้วยนะคะทุกคนแม่เพ็ญอ่ะ จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆค่ะ ให้กำลังใจกันนะคะ